เกมทุกคนก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับ
เออมาเจอบังเกอร์นี้อีก
กูส้นตีนชิ
อยู่หวยมาโอเคเนาะ
อีที่จ๋า
บหายเลย
ตอนนี้คือแบบเซิร์ฟเต็มหมดทุกคนแบบมันโนเนียเฮ้ยมันมาลงได้มันลงได้
โดดเถอะ โดดมานี่เลย
ทุกคนผมผมลงได้ละ
สวยน้อง
มาทำคลิปอยู่
แตกหนึ่ง
มันทีโพสต์ว่ะ
มาลงได้แล้วครับทุกคน
อ้าวดีเซิร์ฟเวอร์กรุณาออกจากแคน
พลพรรคเรียนลง
โอ้
โอ้
สนาม
เอาแล้วตั้งบังเกอร์ไม่ติดสวยดิ ดันเลยวะ
เอาดีล่าดีล่าดี
เอาไหม
ได้เลยได้เลยได้เลย
เอาดิ เอาดิกูชอบด้วย
แต่มันแคมป์
เซิร์ฟดีนะครับไอ้ไม้จัดเต็ม
ทั้งไม่เหยที่อ่ะ
เฮ้ยมันอยู่โพสมันอยู่โพส
ใช่มันอยู่โพสต์กูพูดอยู่
ไปรอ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 พี่พี่กำลังไป
ดันเลยดันเลยดันเลย
ดันเลยดันเลยดันเลยดันมาดิมันจะดิสแล้วมั้งเนาะ
ดีแล้วมั้งเอาดิยิงฟันโลกเข้าไป ยิงโลกเข้าไปเลย
เฮ้ยมันยืนอยู่มันยืนดิสอยู่
เอาดิ
จัดเลยตายหนึ่ง
แตก
สวย
ตายสอง
เฮ้ยไอ้นี่สองนี่สองเนี่ย
สวย
ไอ้ฟุกไอ้ยิงฟุกดิโอ้โห
ไปไง
หมดยัง
ไม้ปล่อยที่เก็บแม่งกับพ่อมึงเหรอ
ก็บอกใครดูยี่เจ้า
เฮ้ยเก็บของก่อนพี่เอ้ยต้องรีบดิสดิสดิสแล้วเก็บของ
ตั้งโลกไม่ได้กูเก็บให้อ่ะ
ดิสแล้วเก็บของ
ไม่ไม่กูรอเซิร์ฟดีเลยนะ
เซิร์ฟดีของหายนะบอกไว้ก่อน
กูไม่หายไม่หายไม่หาย
ไม่หายไม่หายไม่หายกูมีสูตร ของจริง มาดิ คืนว่ะ
เลขเก้าสองใครมาไม่รู้นะ
โอ้โหตายคาที่วอนพาส่งสาราสี่ด้วยครับ
เอาเลยพี่
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลเพิ่มอัดฉีด
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้อง
เราไปดิสดูหน่อยสามหลังเหมือนเดิมที่กูบอกอะแล้วค่อยลงมา
ไอ้อิ่มอิ่มกันไปครับวัยรุ่นสนุกกว่าเนี้ยตอนนี้แบบนี้เนาะ
มาดิที่อ่ะ
โอ้โห ตายคาที่วอนพาส่งสาราสี่ด้วยครับ
เห็นมาตั้งโลกผิดให้กูเลยเห็นปะ รู้กูได้ห้องนี้
มันรีกี่วิป่ะ
บองไคโด
พี่พี่อาร์ตได้ไคโดอ่ะ
เดี๋ยวเซิร์ฟให้เลยป่ะ
เฮ้ยกูลืมล็อกเมื่อวานกูลืม
ดีแล้ว
login พี่อาร์ต
สวย
อ่ะ
ไอ้พี่อ่ะกูก็ลืมกดตัวพีเลยอ่ะ
เออลืมกดตัวพีเหมือนกัน
ไอ้เนี่ยมันยังรับได้ไหมวะ
แบบได้
รับได้แต่มันรับของใหม่ไม่ได้
โอ้ เหี้ย
เดี๋ยวมาไปกวาดบ้านดูบ้านดูด่าแล้ว
เขินๆนิดนึงนะครับ
พี่เดี๋ยว
โอ้ ไม่ได้ของไอ้สัตว์
ก็บอก
ไม่ได้ตัวหัวได้แต่ปืน เองดิ
เขินนิดนึงนะครับเขินกล้อง แล้วอัดคลิปผมอัดคลิปแบบมันเห็นหน้าในกล้องด้วยนะครับ
มันต้องรีบดิสเนี่ย
อาจจะแบบสะบดึงกึงกึงสะบดึงกึงก่อยหน่อย
ขายเซ็ตพันครับ
ต้องเห็นเมื่อกี้ผมเก็บช็อตไฮไลท์โคตรเยอะทุกคนแบ
กี่บาทอะ
เสนอมา
บดีๆแบบสุดๆเลยอ่ะ
บาท
ห้าสิบ
สี่
เอา
แต่ธนูมันรัวขึ้นอ่ะ
ใช่ลองมาละ
ตอนแรกแม่งกระจอก
เจอมายัง
ป๊อกได้มาฟรีอ่ะพี่นัทไอพี่อาร์ต
เจอมายัง
มันให้เลยอ่ะ
มันไม่ใช่ให้ป๊อกหรอกมันให้ร้องเพลงให้ไง ก็แค่ร้องเพลงนิดเดียวก็ได้ละ
เออพี่เห็นตำนานดูโจรไหมโกงปะ
ฮะกระจอกแบงค์
ไม่แต่มันโกงปะ
คืออะไรมันโกง
มาใส่หัววิวสองอ่ะ
อะไร
กับหัวกับตัวพันจิตอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่แล้วมันถือธนูอ่ะ ไหวกับมันนะมันกลางนะ
เอ้ยมันก็ไม่เชิงกากขนาดนั้น ก็พอใช้ได้อะ
แต่พี่ก็น่าจะไหวอ่ะ
พี่มีเซตน้อง
มันก็ไม่มีเซตอ่ะมันต้องหาสามร้อยเลย
ไอไอไอบอลไอบอลมีเอ้ยไม่ใช่พูดผิดไอป๊อก
เอาไปละ
เพื่อให้คลิปมันแบบ
ป๊อกมีพัน
ใครมี
สนุกขึ้นอะไรอย่างงี้ขึ้นนะครับ
Sound muted.
แม้กับขออภัยด้วยที่กวนตีนอะไรอย่างเงี้ย ไปมาไม่อยากเปิดเพลงไงมันแบบไม่คนโดนกินลิขสิทธิ์ผมโดนลิขสิทธิ์ไปหลายเยอะมากแบบเยอะที่สุดในโลกอ่ะไอ้มาเดินลิขสิทธิ์มาลงมันจะขึ้นลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เป็นคลิปแดงหมดเลยอ่ะ ไม่ท้อเลยอ่ะ เห็นแต่ลิขสิทธิ์อ่ะ ในเฟซผมก็โดนนะครับลิขสิทธิ์ไอ้แค่ในนั่นไอเฟซผมก็โดนอ่ะ
Sound resumed.
ว่าเดี๋ยวผมจะทำเพื่อพี่ผมจะไม่แตก
รอพี่ชาย
ครับผม
ถ้าเอาตัวถ้าเอาตัวละครมาผมก็ไหวนะ
ไหนตีนี่ไปตีไอ้ทีมไปดิ
Sound muted. Sound resumed.
นั่นแหละครับเดี๋ยวปิดลองเล่น แบบ
Sound muted.
คนเดียวเหงาๆเลย อันนี้ขึ้น อือหือนะครับใช้คำอือหือเลยนะครับ รู้นะมึงก็คิดอะไรรู้นะ อ่ารู้นะตัวเองก็คิด อย่าไปคิดมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ อืม <laughs> คิดแรงงูเนี่ยคิดแรงเนี่ย คิดแรงนะครับเนี่ย เชฟฟอร์ฟุกว่ะเยสพิสโลพิสโล ปั๊บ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 ครับจากแม็ก ตึ๊ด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 แตกเรียบร้อยชุดเดียวหาย ไม่รู้เซิร์ฟมันจะเปิดเมื่อไหร่นะครับ ไปเริ่มภาวนาเลย เฮ้ยล่าคลิปแบบตอนแบบ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟมันจะหลีเขาไม่บอกอะไรเลยอ่ะ นานไทย อ๋ออ๋ออ๋อจะขอโทษ ที่อันก็ทำเนี่ยมาได้ไงกันเธอมีน้ำตา แต่ฉันมันมุนแต่เกเรสร้างแต่ปัญหา เออจะ ไว้กันได้ยังไง ใจมันเอาใจมันปานน้ำตาไหลไปเลย เกกันก็ผิดหวังไม่รู้เท่าไร ไม่เคยจะแก่และไม่เคยจะทนใจ ไม่วันไหว ยิ่งจะไม่เอาจริงฉันไม่ได้เล่นหรอกนะ นัดที่บ้านเอาไว้และฉันจะเข้าไป เดมอนม่วงนะครับสองชิ้นเตาเคาะ เปิดยัง เปิดเลย เปิดเลย เป็นการทำงานนะครับของแอดมินในเซิร์ฟไอ้อ้วนนะครับที่แบบดูจะง่วนเงียงงเงียกัน เหลือเกินนะครับผม นวลเนียงงเงียเลยอ่ะ เอานั่นเลยทุกคน บุ้ง เลยสร้างแต่ปัญหา จนในใครกันเน้นทาเข้ามาดูผมนะไม่ได้เข้ามาดูเกมผมหรอก เอาเท่าไหร่ทุกคน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อย่าลดความอ้วนส
ถ้าเซิร์ฟรีอย่างเงี้ยอย่าลืมออกไปอัพแพดกันนะครับ
ิ
จะบทหลุดบทหลัดไม่ได้นะครับออกไปอัพแพดกันด้วยนะครับเด็กๆด้วยนะครับเด็กๆ เพื่อนเพื่อน ไปไปเปิด ดี เอส แคนต่อไปวอลแคนกัน
Sound
ไป
มา
resumed.
เริ่มไหนแล้วเลโก้ไปละ
แต่เติ้ลมันกากลงนะในคลิปเนี้ย
เปิดแล้ววะ ไอ้เป็นงงเลยเปิดแล้ววะ
แต่กูลองเล่นภาพพันเก้าดิกู
เปิดแล้ววะ
ทำเท่าไหร่นะ
เปิดแล้ววะ
พันเก้า โอ้โหเฮียทำไมมัน เหมือนคนไม่เคยเล่นยังไงเลยวะ
ทำไมกูสูงสุดแค่พันหกวะ
กูเล่นภาพหกร้อยคูณสี่ร้อยอะคิดเอานะจอยาวเท่าไหร่อะ
อ๋อเหี้ยแม่งตัวคนใหญ่อ่ะ
ไอ้อ้วนบุก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เหี้ยหัวคนใหญ่ยิงหัวคนง่ายเล่นจอปรับภาพเท่านั้นอะ
ใช่ใช่ เล่นง่ายมาก
ไปเล่นเซิร์ฟไอเดอะคิงดอมมาเขาบอกยิงหัวง่ายลองปรับเล่นตามแม่งยิงง่ายจริง
ถ้าปืนไอเนี่ยถ้าปืนตรงๆอ่ะโอ้โหโคตรโกง
ทองหน้ากูเลโก้
จริง
จะแตก กูแตก
แตก ขี้ฟัน
ไม่สายโซโล่
ไม้บื้ออะ
เอาทำไมอ่ะกูสดสดเดี่ยวโดดเดี่ยวอ่ะไม่อ่ะทำไมหรอ
อ๋อเราจะเด็ดเดียว
ก็จะรีบไปไหนล่ะ
ถ้าแคนไม่ช่วยแคนไม่ลงอ่ะแม่ก็ใส่ก่อนเลยแล้วกัน
เซิร์ฟมันเพิ่งเซิร์ฟเซิร์ฟมันเพิ่งมี
โอ้ตัวเองยังไม่บอกสักคำเลยลงห้องไหน
เซิร์ฟมันเพิ่งมีเองน้องชาย
โอ้โหของหมดเลยครับน้องชาย
<laughs>
เอ๊ะทำไมพอพอเล่นภาคพันเก้าอ่านคลิปแรกวะ
เฮ้ยมียาบีหน้ากูเนี่ยจะตายอยู่แล้วนะ
เอาดิ
แต่แคมแม่งเยอะมาก
กูยิงหัวแล้วกูจะมีซองปั้ง
อยากอัดคลิปได้ชิบหาย
หัวแตกนะเนี่ยถ้ากูยิงได้เนี่ยหัวแตกนะเนี่ย
มันอัดใน โอ บี เอส ได้ปะวะใครรู้บ้าง
อัดได้ครับผม
ใช่เหรออัดไงวะ
อ่า กดเริ่มบันทึกอ่ะ
กดไอ้มันเริ่มบันทึกทางขวาแต่แหลก มันดึงเน็ตมาก โอ บี เอส อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
กูยังไม่แหลกเลย
BlueStacks กันดีสุดอะ
ถ้ามันมีวิธีกดห้ามไอ้ปุ่มลัดเหรอ
พี่พี่อาร์ต
ครับ
พี่เลโก้ซองขึ้นพี่
แล้วไอ้ไม้บอกอะ
ซองขึ้นเต็มเลย
เอาดิรออะไรอ่ะพี่อาร์ตกูลงละมา
มันไม่มีตัว
ซองขึ้นเต็มเลย
กูลงแล้วน้องชายเล่นภาพพันเก้าด้วย
ทอนบวกกันทอนบวกกัน
อยู่ตรงไหนมันบอกกันตรงไหนอ่ะ
ข้างบนบนบนแดงบนแดงซองแตกซองแตกระเบิดเต็มเลย
แดงแดงแดงอุ้ยประฟันกู
กำลังไป
ไอ้ไม้ตาย
แตกสองแตกหนึ่งสองแตกหนึ่ง
พี่อาร์ตไปยังพี่อาร์ตไปยัง
ลงแล้ว
ไอ้ป๊อกเก็บของแค่นั้นแหละ โอ้กูแตก
แตกหนึ่ง
กำลังไปเอ้ยลงมาแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่ได้เอาตัวแคนลงนะไอ้เหี้ยหากว่าเดิม
สองโดดกลาง ไอ้ทูมันนี่ได้สองเฮ้ยไอ้ทูมันนี่ได้สองโดดมายิงโดดมายิงนี่โดดมายิงเลยโดดมายิงเลยมาแล้วมาเข้าโซนมาแล้วเข้าโซนมาแล้วไอ้เหี้ยมา
แกมเชื่อนะ เลโก้
ว่า
คนดิ
มันอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่บนแดงเต็มเลย
เข้าโซนมาเลยโง่
เนี่ยหมอกมาแล้วเนี่ยบนแดงอ่ะยังไม่เห็นเลย
ใช่เหรอ
มันโดดไปแล้วไอ้ควาย
เออ
ยัง
ก็ใครมาช่วยหน่อยดิ
ตลาดจริงๆยังเนี่ย
มาช่วยหน่อย
ไหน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 ไอ้ไอ้หน้าคนที่พูดว่ายังเอามาดูหน่อยดิ
ไอ้ปอกมาตัวเปล่าบอกไม่ได้แจกเซต เนี่ยมันอยู่ข้างหน้าหน้าเนี่ยโอ้
ไม่
กลัวเหมือนกัน
ดูดิข้างข้างบนเต็มเลยเนี่ย
เราขึ้นไปไหมอ่ะข้างบนอ่ะ
จะยิงหลังเขาจะจะจะโดนเขายิงกลับไปสวนก็หัวเขาแตกเลย
ผมมาตัวเปล่ามาดูให้ เอ้ยมันซองซองบวกกันมันอยู่ข้างบนเอ้ยเขาเรียกบนอะไรบนหอคอย
เฮ้ย
เฮ้ย
ของมาบอก
แตก มันเล่นตัวคาร์บอยทุกคนเลย
โอ้โห
ขึ้นอีกหนึ่ง
สองแตกหนึ่ง แตกหนึ่ง
ลองขึ้นขึ้นฝั่งนู้น
สวยบอก
แตกหนึ่ง
บอก
สวย
ระวัง พวกผมกำลังขึ้นครับพี่
โอ้ ผมลงก่อนนะ
ลองขึ้นแดง
ลงก่อนเลย
เฮ้ยชอบพันเก้าเล่นง่ายว่ะไม่มีใครบอกกูเลย
ที่ตัวนี้ได้ของให้ได้วิ่งเข้าเซฟฟิล
ไม้มันอยู่ไหน
เนี่ยหลังมึงอะ
อ๋อกูเจอละแดง
เออดักเลยปะ
จาก
มาดิอาร์ตจัดเลยขวามือ
ไอ้มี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 ยาบีขึ้นไปเติมพี่
ไม้ยิง
รอก่อนรอก่อน พี่อาร์ตห้าพันเก้าเล่นง่ายว่ะ รอเล่นด้วย
โอ้ยไก่เย็ดแม่
กำลังขึ้นพี่
ไม้ดักขวาดักซ้าย
สองแตก
โอ้จะแตกเม็ดเดียวยิงดิอาร์ต
มันเจ็บจุงเบย
ใครเก็บของโอ้เก็บทองยิง
โอ้ยทำไมเริ่มไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยกูมืด โอ้ ไก่มันต่อยกันเฮียอะไรวะไม่ใช่
ไปหนึ่ง
บอกไอ้เฮียนั่นแหละ
สวย
ไปสอง
ได้ได้ได้สวย อีกตัวเดียว
เก็บหมดเลยเก็บหมดเลย
เติมไหน
โอ้ยพี่
โอ้
ตัวเดียว
หลบดิ
เติมไหนนะ
มันแม็กมันโห
โก้โก้
เฮ้ยไก่มึงไม่มีของมึงจะมาต่อยแบบเหี้ยอะไรเย็ดแม่กูยิงไม่โดนแล้วเนี่ย
ไปหนึ่ง
ไป
เย็ดแม่ปัญญาอ่อนหรือเปล่า
ไปหมดเลยเฮีย
สวย
ไปไกลดิ
ไอ้เฮียไหนได้ซองวะ
อุ้ย
ใครได้ซองเอ้ยบอกบอก
อาร์ตเว้ย
แล้วกูหน่วงอะไรอ่ะ
เก็บซองก่อนแล้วกัน
หมอกข้างหน้า
โอ้
โอ้ยเฮียระเบิดเลยเย็ดแม่เอ้ย
แม่บอกเก็บหมดเลย
กูยิงไก่อ่ะโอ้
ไก่มันเยอะชิบหาย
หงุดหงิดไม่เล่นแล้วเลโก้เลเกอร์อะไรเนี่ยฟอร์ตี้ดีสุดแล้ว
กูเข้าตัวแล้วกูขอเข้าตัวก่อนทุกคนปั๊บ
เลขกี่บอก
โอ้ ได้อะไรมั้งปะ โอ้ยเฮีย
เราไปช่วยได้บอกด้วย
ฟอร์ตี้ฟอร์ตี้มาเล่น
มีซองก็บอกเดี๋ยวก็สุด
มาเล่นฟอร์ตี้เลย ไม่เล่นฟอร์ตี้ก็ไม่รู้เล่นไหนละเออเขาลงมาก่อนเลยเดี๋ยวมันก็ตาม
ปฏิไม่มีโค้ด
ได้บอกเดียวครับชิว
ตามมา โอ้ยเฮียกูเสียดายว่ะ
ไม่แม็กอีก
ไอ้เฮียกูไปยิงไก่หาแม่กูเหรอ
บอกกับแม็กแรกสองนี่หมอก
ฮะ
แม็กแรกสองหน่อย
โอ้ แม็กไม่มีเลยพี่ชาย
เนี่ยจะบอกเอาแม็กแรกสอง
โอ้ซองอ่อนไม่มีเลยพี่ชาย
เฮ้ยขอขอขอแม็กหน่อยดิ
ขอเก็บไว้ก่อนนะ
ไม่แม็กผมขอแม็กหน่อยผมยิงให้ผมจะยิงแล้วแบ่งมา
อ๋อเก่งจังเลย
โอ้ยแค่เอ้ยกู
โอเค
โอ้ไม่ใครวะ
เก็บหมด
ขออีกรอบเลยครับ
ไปฟอร์ตี้ดิพี่
ไปหนึ่งขออีกรอบ
แชมป์ฟอร์ตี้รอนะ โอ้ยเชี่ยเสียดายว่ะยิงไก่รัวๆเลย
จะสองดำไม่อยากดู
มา แล้วผมก็สองเราเป็นเดียวนี่หว่า
ไม้ข้างบนเยอะโคตร
อ๋อ
เริ่มไปดูตรงนี้ให้
หมอกอะไรหมอกมาเลโก้เอ้ยฟอร์ตี้แล้ว
กูรู้จะขึ้นดีหรือเปล่าวะ
หมอกขึ้นมาฟอร์ตี้แล้ว ตั้งตู้รอเลย
มันอยู่สีไหนอาร์ต
แล้วเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้ใครเก็บตัวหัวเจ้าสี่ดิดวะฟอร์ตี้อ่ะ
สีแดงพี่อาร์ตโดนอยู่
ใครเก็บตัวหัวกับฟอร์ตี้ดิดปะ
เฮียอะไร
ฮะ
กูของหายเนี่ย
ตัวหัวฟอร์ตี้ดิดอ่ะเอาตัวไปตัวหัวมาดิขอตัวหัวดิ
แต่ระดับปีหนึ่งอะไปเก็บดิ
ตัวหัวหน่อย ขอยืมตัวหัวดิ
อาร์เห็นปะ ซ้ายมือเองอะ
ไม่ใช่อาร์ตหรือเปล่าพี่
ตัวตัวตัวมีตัวปะ ตัวให้ยืมปะตัว ตัวอะไร โอเคขอยืมหน่อยขอยืมหน่อยจะวอ
อาร์ตอยู่อาร์เซนอลเนี่ยข้างบนไม่เหรอ
ใช่
ก็บนหัวกูเนี่ย
ขอยืมหน่อยดิจะวอ
เป็นคนโคประบาดหัวทุกเม็ดเลย
โดนยิงหลังเนี่ย
ที่กูยิงได้ไงไหมเนี่ย ว่ามันมีมือขึ้นนะนี่
โอ้ยเหี้ย
มาฟอร์ตี้เลยตาไม่ต้องเล่นหรอกเล่นเสียของฟรีบอกแค่นั้นแหละเสีย
กู
เจ็บ
ไก่
แตก
แค่นี้แค่มดกัด
ไม่ได้เสียคนนะเสียไก่บอกเลย
โอ้แบ็คแพ็คไอ้เหี้ย
บอกมันที่ฟอร์ตี้มาด่วนเลยมา
ไม่เล่นหรอกถ้ามันจะลงอ่ะ
มันบอกไปหนึ่งนะ ถ้าไม่มีคนเล่นอ่ะ
เหี้ยลงมาก่อนก็ได้
โอ้ยไอ้เหี้ยสมเพศเหรอ
มีใครซีซีป่ะนี่หมื่น หมื่นสิบห้าบาท
เงิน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 
สิบห้ามาหรอ ยาเราปะนี่
เอ้า
โอ้กลางอากาศ
มีทั้งหมดหมื่นเจ็ด
ลองปะล่ะ
โอ้
เดี๋ยววะ
เสียยับเลยวะ
ไก่เยอะ
ไก่ไก่เยอะไงหมอไม่ชอบเล่นไก่เยอะ
ไปฟาร์ตี้ดีกว่าไป
แต่หมอฟักฟอร์ตี้เนี่ย
ไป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 
ไปของ
เสียยับเนี่ยทุกคน
จัดเอาก็ได้
ยิงแตกถึงยิงแตกยังไงไก่แล้วก็โดนหมดอะ
ใช่
คมแค่ไหนก็ต้องแพ้ไก่อยู่ดี
ไก่เกิดมาโปรเทคก็ถึงด้านบนละ
ใช่โพมันเหลือเยอะไง เลโก้
ทำไมเขาไม่ปรับวะเหมือนโซนน้ำอ่ะ
จริง
ไก่นอนยัดตู้ชิลเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อย่าลดความอ้วนสิ
ที่เล่นเล่นพันเก้าอย่างลื่นเลยไม่มีใครบอกเลยอ่ะ เหมือนเปลี่ยนลูกตาใส่ใหม่เลย ไม่เหมือนไอ้จอโค้งเลยที่จอโค้งทำกูอ้วกไปรอบนึงแล้ว
คลิปใน โอ บี เอส มันจะไปอยู่ในไหนวะ
คลิปเหรอ
ในวิดีโอ
คลิปใน โอบี เอส
มันไปวิดีโอ
ไม่ไหวทุกคน
ได้
มีโทรโข่ง
จะได้เครื่อง
นี่ จะ
แม่ขออีก
ใครมีโทร
เหลือเกิน
สักหน่อยแล้วกัน
ใครมีโทรโข่ง ไอ้นี่หามันดิ
ว่า
บอกว่าฟอร์ตี้เหงา
เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะครับ
ของไม่เยอะ
ไปขอแบบนึงนะครับทุกคน
เพชรไม่มีเลยอ่ะ
เทพเจ้าจุติเซิร์ฟ
เปิดกล่องห้ากล่องได้เพชรห้าสิบงง
ฟอร์ตี้ ฟอร์ตี้เขียนไงวะ แอป
โห
M R O S
เฮ้ยพี่บี
หืม
จอโค้งอ่ะเอาเปล่า
อะไรจอโค้งเอาเปล่า
แลกกัน จอโค้งหมอกหมอกไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
ไม่เอาไม่อยากได้
นี่อ่ะเล่นจอตรงๆแล้วไปเล่นจอโค้ง
จอโค้งปวดหัวไอ้เหี้ย
โคตรปวดหัวใครเล่นได้ไงวะ
ปวดหัว
ไอ้เจ้าอ้วกอ่ะมึนหัวยังไงวืบวืบวืบเลยอ่ะ
ปวดหัวไอ้สัส
โอ บี เอสอยู่ไหนวะ
จริง เทสโตนนี่พี่ เย้สอบที่เราเคยเหงาของมันเยอะเอาดี
เฮ้ย
อ๋อเจอแล้ว
ไปขี้ไปขี้ก่อนไอ้หมอโชคดี
จอมันดำ
กูแตกเลย
ไปขี้แป๊บนึงเดี๋ยวมา
โอ้โห สุดยอดเลยวัยรุ่น
แบบเดี๋ยวห้าที
เฮ้ยมึงยี่พอเล่นภาพพันเก้าแล้วน่าจะตึงอยู่อ่ะ ลองมาโดดร่มมาเด้อใครอยู่บนสุดอ่ะ
<coughs> ก็กูมาดักพวกโดดนี่แหละ
อ๋อ มันบักตึกอยู่ตรงไหน
เล่นเกมเล่นมึงเล่นกัน safe ๆหน่อยดิมึงอย่าเล่นยัดอย่างนั้นเลย
อะ
ไปทีละคนมันก็ตายดิมันดักมึงสามคนเนี้ย
เลโก้นะ
เซิร์ฟเนี้ยเนี่ยฟอร์ตี้อ่ะ
โอ้ฟอร์ตี้ เล่นตามใจชอบอะเชื่อผมนี่ ยังไงก็ได้
กูตามชอบกวนอ่ะ
เนี่ย เนี่ยก็แตกตามใจพ่อไง
โอ้ผมไม่เคยแตกอ่ะ
Sound muted.
ทุกคนผมว่าคลิปนี้ก็ว่าว่าเสียอีกแยะ
ของจริงกำลังจะลง มึงเจอกูแน่ มัวมาลีขี้ฟัน
ไม่เห็นเหรอครับไม่ใช่ของเรา เออก็ไม่เห็น
กูแตกเลย
ต้องมีของนำทุนนะครับแล้วไปไหลหน้าโซนนี้ผมว่าน่าจะอิ่มกว่านะครับ โอเค
เนี่ยแล้วก็ฟุกค่ะ
ไป
ฟุกซีโร่ทูอ่ะรู้จักปะ
หัวใครไหน
แต่หนวดเนี่ยเออเดี๋ยวนี้มันไม่เล่นแล้ว
โอ้ยครับ เก่าแล้วเก่าแล้วยุคเก่าแล้วนะ
คลิปเก่าจัดอะ
เดี๋ยวนี้มันไม่เล่นแล้ว มันไปเล่นละครังอ่ะมันร้องกูเลยอ่ะละครังอ่ะ
ไปทำที่ไหน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเลขหกเลขเจ็ด
ระวังล่มด้วยระวังล่มด้วย มองล่มไม่ก่อนเลย
มันเล่นแล้วครั้งหรือเล่นสักคำกูเห็นมันติดเกม stream เล่นสักสักคำอยู่นะ
ตอนแรกมันเล่นละครังไหนมันเลิกเล่นแล้วตอนเนี้ย
ผลพรรคเกรียนลงสนาม
เซิร์ฟละครั้งอ่ะ เอาแล้วใครยิงอ่ะ
จะตั้งรถทำไมล่ะมันเห็น
อ๋อ ยิงให้หน่อย
ไม่ต้องเดิน
ไอพี่บนหัวพี่อ่ะ ยุงมันบินอยู่
กูเต็มเลยเฮีย
ตรงไหนอ่ะ
ไอ้มารีบมานะ
กูตัวเปล่า
เฮ้ยพี่พี่พี่ เฮ้ยพี่ข้างหน้า ไอชื่อเบส
ไอ้มาไอ้ไง
ฮอนนี่ไอไม้ข้างหน้ามึงอะตึงเลย
ปล่อยแม่งดิมันยิงกูก็ตายดิกูตัวเปล่าไอ้โง่
ไอไม้ทางซ้ายมึงอะไอ้งู เอาวะ
เออ
มึงลงมาหาพ่อ
มันเจ็บจุ
เอาดิรอ
มึง
งเบ
มันมา
รอยิง
ย
แล้ว
มันยิง
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอาของลงก็ตายดิควาย
ไอพี่กระโดดล่มนะ ทำไมน้ำเอ้ยไม่มีใครมาเลยเหรอ
มีใครมาอะไรมาดูข้างล่างดิกูอยู่คนเดียวเนี่ย
มึงโดดไปหาไปไอ้ สบาย
พี่อาร์ตอยู่ไหนอะ
อยู่อยู่สามบักอ่ะ
ชั้นไหน สามบักสามบักเนี่ยนะ
เออสามหลังเนี่ยสามบักหรือสองบักวะ
เรียบร้อยครับ
เฮ้ยมึงเห็นข้างล่างปะ
มองไปอยู่เออนั่นแหละ
บรรทุกหนึ่ง กำลังจะขึ้นห้องกล่อง ขอบครับที่ทุกคนติดตามนะพี่
มันอยู่ตรงมึงใช่ไหมไหม
เอ้ยมันมันจะขึ้นมันจะขึ้น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มันขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วตัวนึงมองเอาดิ
ในโพสเต็มเลย
เฮ้ยหมอกทำไมไม่ตายวะ
มุ้งหมอก
ตัวเดียว
กูไล่เองกูไล่เองกูไล่เอง
ไล่ไปเลยไล่ไปเลย
โหตกว่ะ
ตาย
ใครตายมั้ยน่ะ
เฮียโดนมันสวนตายเลยอ่ะ
กูกูไม่ต้องตกใจ
มึงใส่กูเป็นกระสอบทรายเลย
ไม่ตาย
ไปมึงแตกอ่ะ
มันจะตายหนึ่ง
หมอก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 โดนโดดมาด้วย
โอ้โหมันอยู่ชั้นสองเต็มเลยพี่อาร์ตเลย
โอ้
จะตายหรอกูเองมา
ไอ้มองมองไปลองขึ้น
แม่งโคตรเยอะ
มองยิงเห็นมันได้ไหมน่ะ
มันถึกอย่างไวะเฮียเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนวี
โอ้โหแล้วแล้วแล้ว อีเอายิงไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยซองแสนยิงกูไม่ตาย
ไม่ไหวว่ะรอรอเยอะก่อนนะ
ซองแสนยิงไม่ตาย อี แอล ยิงตาย
ไปไปไปลมไปลมหนูเล่นหน้าโซนหนูไปรอหน้าโซนเลย
ผมโดดร่มมาแล้ว
ดูดิเมื่อกี้คนมันแปดคนเก้าคน
เอ้ยเล่นเล่นตึกได้เล่นตึกได้
ขึ้นมาเฮียแต่ละ
ผมโดดร่มมาแล้วเนี่ย
พริกแดง
ไปรวมกันนะ
โดดล้มกลับไปเลย
แค่มัน
โดดมาแล้ว
แต่ถ้าผมไหวนะไหวนะจริงๆถ้าแซงเอาเมาส์หมดเอาไหวนะ
ไม่มึงดูดิหลังหลังมึงหันหลังมาดูใครวะน่ะไอ้ตะไบไอ้ชื่ออะไรวะ
ต่อไป
สบาย
ฮะ ตะไบไอ้
บอกไง
ไอ้หมอไง
ดูดูว่าฉันเห็นป่ะวิ่งเข้าโซน
ดูดิ
ไอ้เหี้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โคตรเยอะ เก้าตัวเก้าตัวนับแล้วมีเวทแดงอีก
ดีจริงๆว่ะ
ต้องรอดึกๆเอาไว้
นี่ฝูงคนหรือฝูงควายวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ผมผ่านโดดร่มมาแล้วเนี่ย
มันโดดช้าเกิน
วิ่งกันเป็นฝูงเลย
อยู่บนนั้น อยู่บนนั้นไว้ก่อน
ปวดมันเสร็จแล้ว ที่นั่นเล่นโคตรถึกเล่นเลขหกอะ
ฮะ นั่นแหละสุดยอด
ไอ้เหี้ยอัดตัวกูไม่ตาย E E L ยิงตาย
เล่นอีกไหมเอาไง
เล่นดีมองยักษ์เสือ
โอ้กูในเสียแล้วครับน้องชาย
มึงยังไม่ได้ลงของเดี๋ยวกูเบิร์ดก็ลง
ลองลองกูไม่ลง กูลงหกกระบอกไปแล้วน่ะ
หมายถึงล่าสุดครับอดีตไม่สำคัญสำคัญที่ปัจจุบันครับเลยนี่
รอบนี้กูยิงได้กูไม่ชนเลยเด้อกูขอกลับกูมั่งกูมีกระบอก
โอ้โห
เอ้ย
เดียว
ยอด
เหมือนกันกลัวจริงละ
กูเอาจริงแล้ว
มาดิ
ไม่ชดใครด้วยกูเก็บปุ๊บกูดิดเลยกูไม่ดิดสักรอบเลย
เฮ้ยพี่ครับ กดคลิปปั๊บอะ เอ พี เอส กูเหลือสี่สิบบาทพี่คิดว่าไงวะ งั้นไม่ต้องอัดละ โอบีองโบเอสที่อะไรเนี่ยดึงเน็ตกูขี้หายเลย ไอ้ให้มันไปแคมป์ก่อนไหมให้มัน
ไว้เจอกัน เซฮายครับทุกคน
โอ้โหพวกมันหมดเลยเหรอเนี่ย
แคนคุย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 
โอ้โห
โอเคทุกคนขออนุญาตปิดเกม
เฮียพวกมึงหมดเลยเหรอ เยอะเกิน
Sound muted.
โอเคทุกคน วีลองเซฮายเซฮายเซลองเจอกันจุ๊บจุ๊บ